They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing.
คราวนี้เรามานั่งแถวที่สองกันบ้างนะครับ อย่างที่เห็นนะครับที่ทุกคนดูแล้วนะครับ ต้องบอกว่าในตัวของ ev ห้า คันนี้นะ ความกว้างขวางของเขาถือว่าใช้ได้นะครับ ขนาดเขาเป็นรถ เอส ยู วี Mid Size เอาจริงๆเนี่ยมันเป็นน่าจะอยู่ประมาณสักแบบ C segment นะครับ ก็จะอยู่ในตัว ซี อาร์ วี นะครับ น่าจะได้ อันนี้จะมีความขนาดที่แบบใหญ่นะครับ พอสมควรเลย และพอให้ทุกคนได้เห็นเวลาการนั่ง จุดเด่นของเขานะครับ นอกจากจะนั่งสบายแบบนี้ Headroom Legroom มีความกว้างขวางมากเลยนะครับ พี่เอ๋จะขออนุญาตเอาวัดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า พื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันสดๆตอนนี้เลยนะครับ เครื่องมือวัดตัวเบาะเองเนี่ยต้องบอกแบบนี้ด้วยว่ามีการปรับเอนได้เห็นไหมครับ ตั้งชันสุดดูจากตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะปรับที่ปรับอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค เราจะเห็นนี่คือ เนี่ยมันยังปรับได้อย่างนี้เลย ชิ้นนี้ที่แบบว่าไม่ต้องนั่งแล้วอ่ะนั่งโค้งแบบนี้เนี่ยคือสามารถปรับหลังแบบ มันไม่ใช่นั่งจริงๆอะเนาะแล้วก็เราจะลองปรับดูนะครับ เนี่ย ปึ๊บเนี่ย step หนึ่งสอง step สาม step สี่ step ห้า step หก step เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณเกิน สิบสอง step แน่ๆครับเนี่ยแล้วก็สามารถปรับเอนนะครับได้สุดขนาดนี้ โดยระยะแบบนี้นะครับ เราจะมาดูว่าองศาของเขาจะกี่องศากันอ่าเรามาดูกันนะครับ เหมือนเดิมอึ๊บ นี่ครับ หกสิบห้า องศา เท่ากับว่านี่คือการนั่งแบบสบายมาก ถ้าเอาแบบ step ที่เกิดนั่งทั่วไปแบบรถทั่วไปนะอ่าลองดูนะครับ แบบที่เขาปรับไม่ได้เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ซึ่งประมาณนี้น่าจะประมาณสักเจ็ดสิบอ่าลองดูก่อน ให้ทุกคนดู ใกล้เคียงไหม เนี่ยใช่ เจ็ดสิบหก นะครับ เราจะเห็นเลยว่าการปรับนั่งนะครับ พอสมควร แล้วเรามาดูระยะนะครับ ในเรื่องของ legroom พี่เอกจะใช้ตัวเลเซอร์วัด นี่ครับ สามสิบแปดจุดห้า นะครับ เกินฟุตหนึ่งกว้างขวางมากๆ แล้วก็ตอนนี้เอาเท่าที่น้องออฟนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเองที่ที่เลื่อนถ้าเกิดสมมติมองบอกกล้องด้านหน้าเนี่ย อ่าอย่างน้อยเนี่ยพี่เอกยังมีพื้นที่เหลือด้านหน้าอีกประมาณ สามสิบ เซนกว้างขวางมาก ถ้าสำหรับใครที่อยากซื้อรถคันนี้แล้วมีคนนั่งโดยสารด้านหลังเยอะๆอ่ะสะดวกสบายเลยเห็นไหมฮะ legroom ได้ headroom ล่ะ นี่ด้านบนก็คืบหนึ่งนะครับ อย่างนี้สูงนะครับ พอสมควรไม่อึดอัด แล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เราเปิดหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ มันแบบเหมือนเป็นซันรูฟอะสามารถปรับได้ด้วยนะครับ สามารถเลื่อนได้นะเอาละเราลองปรับเอน ที่เด่นอีกอันนึงนอกจากเบาะปรับได้แล้วเรายังมีที่เท้าแขนแล้วก็พร้อม ช่องวางแก้วน้ำ คราวนี้ในตัวของตัวรถเองเนี่ยนะครับหัวหมอนการดีไซน์นะครับสามารถปรับได้ สูงต่ำได้นะครับทั้งสามที่นั่งด้านหลัง ตัว belt ให้มาเป็นแบบ แหมขอดูสิ สีออกเป็นแบบน้ำตาลคันนี้ภายในมันเป็นสีอะไรอะเบจเหรอ
สีเบจครับ
สีเบจเนาะ
ชื่อว่า Nugget Beige
Nugget Beige นะฮะนี่ นะครับได้น้องออฟขับอยู่ แล้วก็ตัว belt เป็นสีน้ำตาลนะครับนี่แหละ เราก็นั่งยืดขาได้สบายแอร์ด้านหลัง จะมีอยู่ซ้ายขวานะครับตรงกลางไม่มีด้านบนไม่มีนะครับจะแตกต่างจากตรงที่เราได้เคยไปลองนั่งในตัว ev9 นะครับอันนั้นจะมีช่องแอร์อยู่ด้านบนให้ใช่ไหมครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยไม่มีนะด้านบนก็เป็นซันรูฟไปแทนแล้วก็มีแค่ด้านข้างนะครับซึ่งเหมือนกันใน ev9 รุ่นพี่เขาก็จะมีแอร์อยู่ซ้ายขวาแบบนี้แต่เขามีข้างบนด้วยนะครับคราวนี้แหละเป็นจุดหนึ่งครับว่า เจอความร้อนบ้านเราขนาดนี้ตัวรถที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ไม่ได้มีการติดฟิล์มนะครับมันก็จะร้อนๆหน่อยก็ต้องอาศัยให้แบบว่า คนขับเองหรือคนที่อยู่คู่หน้าเปิดแรงลมแอร์เปิดแอร์อุณหภูมิต่ำๆเพื่อให้ข้างหลังได้ถึง แต่ช่องแอร์ตรงกลางด้านหน้าก็ยังมีลมนะครับพัดมาให้เรารู้สึกได้อ่ะตรงนี้มีตัวรถของ ev5 เนี่ยมันจะแตกต่างกับตัว ev9 ก็ตรงที่ว่าคันนั้นเป็นสามแถวหกที่นั่งคันนี้เนี่ยเป็นสองแถวห้าที่นั่งนะครับเป็นเหมือนรถ เอสยูวี ทั่วไป การดีไซน์ด้านหน้าที่เราดูไปตอนต้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็เหมือนกับในตัว ev9 มันมีคอนเซปต์เดียวกันแต่ภายในเราจะเห็นเลยนะครับว่ามูลค่าตัวรถคันนี้ถูกกว่าในตัวของ ev9 เยอะมากนะครับแล้ววัสดุต่างๆหรือการประกอบต่างๆเนี่ยเรานำเข้ามาจากประเทศจีนจะแตกต่างกันแล้วนะอันนี้เป็นจุดหนึ่งสำคัญนะครับเราจะเห็นบางจุดที่เรามองว่ายังเป็นจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่ที่เราเห็นเนี่ยพอเรามองไปด้านหน้านะครับตัวเนื้อของตัวหนังหนังในรถคันนี้ไม่ใช่หนังแท้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับเราเห็นเรื่องของ มันอาจจะตัวส่งมอบจริงๆเนี่ยต้องให้เพื่อนๆไปดูอันนี้เราไม่รู้นะครับคันนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าบางอย่างในการตัดเย็บเอยอะไรเอยเนี่ย มันยังไม่ดูแล้ว เท่ากับที่เราอยากหวังเหมือนตอนที่เราขับ ev9 ev9 นี่เราจะเห็นภายในเนียบมากดูโอเคมากๆนะครับคันนี้เราดูเราเห็นมีจุดหนึ่งมีหลายจุดอะที่มันด้อยอยู่แต่ว่าจุดหนึ่งที่เราอะชอบนะครับในตอนต้นก็คือความเร็วต่ำเนี่ยเงียบนะตัวรถเนี่ยเก็บเสียงดีแต่พอเราใช้ความเร็วเติมขึ้นไปเรื่อยๆครับ เราจะได้ยินเลยว่าพอร้อยกว่าปุ๊บเนี่ยแล้วเรานั่งอยู่เหนือซุ้มล้อเนี่ย โชว์เสียงเลย นะครับ พอเป็นพื้นที่มีตีเส้นเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าเสียงสั่นสะเทือนหรือด้านล่างเนี่ยมันส่งเสียงเข้ามานะครับจากด้านหลัง แต่จุดหนึ่งที่ดีที่รู้สึกได้เลย หรืออาจจะเพราะว่าตำแหน่งประตูบานท้ายเนี่ยมันมันอยู่ห่างจากที่นั่ง เราจะไม่ได้ยินเสียงลมครับ ด้านท้ายหวีดหวิวเข้ามานะ เราจะไม่มีเสียงลมนะ แต่เราจะมีเสียงยางจากใต้พื้นมานะครับ ดังเข้ามาทุกครั้งนะครับ หรือว่าเวลาล้อสัมผัส หรือถ้าพื้นผิวของถนนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราจะสัมผัสได้จากตรงนั้น เพราะว่า ตัวของยางที่เราได้มาเนี่ยในรุ่นนี้เนี่ยมันเป็น Earth Long Range ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมีตัวในรุ่นที่เป็นตัวท็อปของเขานะครับ ที่จะเป็นตัว Earth Exclusive นะครับ ที่จะเป็น All Wheel Drive มันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของล้อนะครับ เราจะได้ล้อ สิบเก้า เหมือนกัน แต่ว่าอีก สอง รุ่นเริ่มต้นรุ่น Air เนี่ยมันจะเป็นล้อขนาด สิบแปด นะครับ ไอ้จุดเนี้ยเป็นจุดต่างกันที่เรายังไม่ได้ลองกันครบทุกคันนะครับ แต่ว่าเอาลองเลนคันนี้เราจะได้ยินเสียงแบบนี้ และนี่ครับการเข้าโค้งซ้ายโค้งขวานะครับ นี่ ขออนุญาตเราคาด belt ต่อนะกันนะ จะได้ไม่ไหลนะครับ ตัวรถเองเนี่ยไม่ได้ส่งเสียงนะครับว่าถ้าไม่คาด belt เนี่ยจะดัง แต่เมื่อไหร่ที่คาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะคาดแล้ว คาดปุ๊บ เมื่อคาดแบบนี้นะครับ แล้วลอง นี่ครับ ถ้าคาดแล้วจะมีเสียงเตือน แต่เสียงเตือนของเขาจะเบาครับ ไม่ได้แบบว่า ดังจนแบบ โวยวายอะไรอย่างเงี้ย ยังถือว่าโอเคอยู่ นี่ แล้วเราก็คาด belt แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวดันไอ้นี่ลงมาเท้าแขนนะ จากการนั่งแบบนี้เนี่ยครับ แล้วก็สักระยะหนึ่งเนี่ย เราผ่านมาประมาณแบบเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เราจะเห็นเลยว่ารถคันนี้เนี่ย มีความนุ่ม มีความสะดวกสบายพอสมควรนะครับ ตาม ตามที่รถมีให้ จุดหนึ่งที่ขาดหายไป หลังจากที่เราได้ลองในตัวรุ่นพี่เขา นั่นก็คือม่านบังแดดนะครับ คันนี้มันเป็นตัวรองท็อป มันจะมีหลาย ๆ อย่างที่ขาดหายไปบ้างนะ แต่ว่าอยู่ที่เพื่อนๆเราเลือกพิจารณากันว่าจะเติมเงินเนี่ย ซื้อหรือเปล่า เพราะว่าจากล้านห้าเก้าเก้าคันนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ย เราจะต้องเติมไปถึงเป็นล้านเจ็ดเก้าเก้าเพื่อจะเป็นตัวท็อปเพิ่มมอเตอร์เข้ามา เดี๋ยวเราจะได้ลองนั่งลุยฝนแน่ๆ ข้างหน้าเราจะเริ่มเห็นมีเมฆฝนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่านั่งลุยฝนเป็นยังไงกันอีกทีหนึ่งนะครับ จะเจอไหมเนี่ย เหมือนว่าจะ เหมือนเหมือนจะเจอแต่ว่าไม่รู้ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ถ้าเจอก็เดี๋ยวถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับ แต่พี่เอ๋ฮะจะเห็นเลยนะว่าการที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ มันนั่งแล้วมันก็โอเคนั่นแหละนั่งแล้วก็สะดวกสบายดีนั่นแหละ แต่ belt ช่วยเราได้นะ ดึงซ้ายดึงขวาอยู่ bumpy มันมีบางจังหวะที่เราขับมานะครับที่เราได้ลองนั่งกันแล้วเขาคุยกับน้องออฟเนี่ยคือเวลาเราเข้าโค้งแรงๆนะครับด้วยความเร็วสูงเนี่ย ตัวรถเองเนี่ยมันจะมี bumpy ที่แรงแล้วก็มันมีความรู้สึกว่ามันมีการโคลงนะครับให้เห็นชัดเจน แล้วก็ตอนนี้เราลงมาลงเขามาหนึ่งร้อยสี่สิบตอนนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การเก็บเสียงเบื้องต้นเห็นไหมถือว่าดี นะครับ การเก็บเสียงลมด้านบนไม่ได้ยินเลยแล้วเราพอเราเปิดหน้าต่างเห็นไหมครับเสียงลมพัดจะพัดดังเข้ามาให้รู้สึกได้เลย กระจกก็เป็นแบบชั้นเดียวนะไม่ได้มีเป็นแบบเป็นแบบ สองชั้นหรืออะไรเลยนะครับเอาล่ะโดยสรุปโดยรวมนะครับสำหรับในการนั่งแถวที่ สองเนี่ยเบื้องต้นก่อนนะครับก็ถือว่าให้ความสะดวกสบายพอสมควรแล้วก็เป็นรถที่สามารถที่จะให้ คนที่จะต้องการนั่งหลังบ่อยๆนะครับสามารถนั่งได้แล้วก็ตัวเบาะเองอ่ะสามารถที่จะพับ นะครับได้แบบนี้มันก็สะดวกสบายเพราะเราจะเจอนะรถหลายคันนะ พับไม่ได้ นะครับพอมันพับไม่ได้มันต้องนั่งหลังตรงตลอดก็จะลำบากนะครับอันนี้สามารถพับได้อันนี้ดี เอาละครับเป็นอันว่านั่งแถวสองก็อยากที่ให้ทุกคนรู้ตามนี้แล้วนะครับว่าการนั่งนะครับไม่ว่าจะขึ้นเขาลงเขาไม่ว่าจะนั่งบนถนนปูนนะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงที่สุดนะครับเหมือนรุ่นพี่เขาแต่ว่าก็ไม่เลวร้ายนะครับสามารถนั่งได้ bumpy เวลาผ่านหลุมผ่านอะไรจุดที่สะเทือนเนี่ยนั่งด้านหลังแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ให้ทุกคนต้องกังวลนะครับนั่งได้ทำโอเคนะครับอันนี้นะต้องบอกแบบนั้นนะครับแล้วก็ลืมบอกไปว่าจุดชาร์จเสียบ อ่า ยู เอส บี Type C มีมาให้นะเหมือนเดิมนะครับอยู่ด้านหน้าตรงเบาะนะครับถูกซ่อนไว้อยู่ตรงนี้ นะครับเอาล่ะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปสรุปปิดท้ายกันครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ